กินตามตังกรูสวัสดีค่ะ นี่วันนี้เรามากินข้าวร้านเพื่อนนะคะ บรรยากาศดีมาก ก่อนจะกินข้าวเราก็ต้องถ่ายวิวก่อน ร่มรื่น เย็นสบาย นี่ร้านเขานะคะ มุมกาแฟ อันนี้มีน้ำตกด้วย นี่ มีน้ำตกด้วยนะคะนี่เขาทำเองนะ เพื่อนเราทำเองนะ เก่งมาก
มีติ๊กไง
เนี่ย กับข้าวมายัง
มาแล้วครับ
เอามาแล้ว เราไปดูกันวันนี้ ว่าเราสั่งอะไรมากินบ้าง เมื่อกี้เรามาถึงเราก็กินกาแฟกับขนมปังแล้วนะคะ
หิวแล้ว นี่กาแฟมะพร้าวสกัดจากน้ำมะพร้าว
เพื่อนจัดขนมปังให้เรากินแล้วนะคะ
นี่ น้ำมะพร้าวสกัดชงใช่
อันนี้เราถ่ายให้ดูแล้ว แต่ที่เราจะมาถ่ายดูคือเรากินข้าว เราหิวข้าว
นี่อะไรสามชั้นคั่วเกลือ
เนี่ย ข้าวมื้อเช้าของเรานะคะ เนี่ย อันนี้ตำหลวงพระบาง ไข่ดองน้ำปลา
อืม
หมูกรอบจิ้มแจ่ว
ไข่นี่ไก่เขาเลี้ยงเองด้วยนะ
แล้วก็ยำวุ้นเส้น พร้อมหรือยัง
กินตามตังกรูสวัสดีครับ
พร้อมแล้ว
ลุย
ลุย
กินง่ายอยู่ง่าย
ไข่ดองน้ำปลาซัดไปครับหนึ่งคำ
อือ
อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เราไม่ได้หัวกับร้านนี้นะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศดี
เป็นกันเอง
เป็นกันเอง บรรยากาศดีมากๆ สบายๆ ชิลๆ
อือหือ อร่อย
บอกแล้วข้าวจานเดียวไม่พอหรอกร้าน
เขาบอกผมกินไว สล็อตสล็อต
ผักบังข้าวเลย เอาผักออกนิดนึงเธอ ผักอะ เออ
ที่เป็นคนกินไวเพราะอะไร
เอาข้าวอีกจานไหม
ทำงาน
พอใช่ไหม
ผมจะ งานนอนแล้วง่วง
มื้อเช้ากินเสร็จก็กลับบ้านนะคะ นอน
ครับมาครับ อือหือน้ำแข็งอ่ะ
น้ำอ้อย
มันเย็นอยู่แล้ว อืม
โหบริการยังดีมาก
อืมเขาคั้นเอง
แต่มีสวนนะ
อืม
คั้นเองกินเอง
อ้อยเขาหอม
ดีจะตาย
อือหือ หอมมาก
อร่อยอร่อยค่ะ
หวานหอมด้วย
กับข้าวอร่อยมากนะคะ ถ้าใครผ่านมานะ แวะได้นะ ผูกท้องไว้ที่นี่ตลอด
กำลังลม ก่อนถึงด่านนะหลบด่านไง
หลบด่านแล้วเข้ามาที่นี่เลย
อืม
เฮ้ยจะจริงว่ะลูกค้าบอกอย่างนั้นเพราะเหยียบมาจากกรุงเทพอ่ะเจอความเร็วเลี้ยวเข้ามาเพื่อหลบด่าน
อืม
แต่จังหวะมาเจอร้านก็เลยกิน
อืม
เป็นเป็นเรื่องปกติ
อันนี้ยำวุ้นเส้นอร่อยมาก หมูสามชั้นคั่วเกลือ
อืม ลืม อืม
ตำหลวงพ่อบาง
ทำไมต้องเรียกตำหลวงพระบาง
ก็เป็นเส้นใหญ่ๆไง
เส้นเส้นมันบางไง
เส้นมันบางไง
อืม ตำพรหมบุรี
อืม
อืมอยู่พรหมบุรีไปหลวงพระบาง
<laughs> เอาไม่เข้าปากแล้ว
อืม จริงจริงไม่ใช่ควายนะ
นี่นะคะ ตกแต่ง ได้สวยงามน่ารักธรรมชาติ นั่งสบายๆนะคะกินตามตังกูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเราทุกคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราสองคนนะคะ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้า